หมักเนื้อครับนี่ นี่ครับ เครื่องจัดเต็มครับอันนี้เรามาทำเมนูตำตำแตงครับ
แตงกวาครับ
ตำแตงมาครับอันนี้ปลาร้าครับตา โอเคต่อไปก็ใส่กระเทียมครับ นี่ครับตำฝาดนะครับนี่โอ้ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับครับครับ เดี๋ยวผม ครับต่อไปก็เข้าสู่การหมักครับ ว่ารอบนี้หมักให้เหนียวเหมือนรอบที่เราย่าง บาร์บีคิวครับมันยัง
เข้า
เข้าไปก่อนครับ โอเคผมก็สวัสดีทุกคนครับคลิปนี้ผมมาอยู่ที่ครัวคุณก้องผมหลังจากที่หายจากครัวคุณก้องไปนะครับ คลิปนี้ครับผมได้ ซี่โครงหมูมาครับนี่แล้วก็นี่ครับคุณคุณก้องเราอยู่นี่นะครับนี่ <laughs> มาโอเคครับโอเคครับตอนนี้ก็เข้าสู่ ตอนนี้ก็ก่อไฟเป็นที่เรียบร้อยครับต่อไปก็ เหลือแต่หมักหมักเนื้อครับนี่ นี่ครับ เครื่องจัดเต็มครับอันนี้เรามาทำเมนูตำตำแตงครับนี่
ยำแตงกวาครับ
ตำแตงมาครับอันนี้ปลาร้าครับตาผมผมมาบอกก่อนผมจะผมจะสปอนเซอร์ครับ นี่ ไม่เดียวเปาะไม่ใช่ <laughs> อ๋ออ๋อจะตำจะตำก้อนเนี่ยกะ
เออเดี๋ยวห้าก็ต่ำแล้วคิงก็ถ่ายอันนี้ไปตัวเลยไง
เออโอเคโอเคแต่ว่ามี
เออต่อยัง
แซมแซมหน่อยแซมหน่อยนี่
เดี๋ยวเผ็ดเกินนะ
อืม อ่าปลาร้าปลาร้าปลาร้า นี่ครับ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับนี่มันจะมืดนิดมืดมืดนิดนิดนึงครับนี่ เรามาเจอคุณก้องกันแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำการ หั่นก่อนครับนี่หั่นให้มันเป็นกึ่ง โอเคต่อไปก็ใส่กระเทียมครับนี่ นี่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 ดูครับ
อย่างนี้ไม่ดีแล้วครับ
อืม โอเค โอเคเดี๋ยวทำการหั่นหมูครับนี่หั่นให้มันเป็นครึ่งครับ
เราไม่ได้ย้อนแสง
อืมแล้วแสง หั่นก่อนมันชาติอยู่ชาติอยู่ ขอสมัย ปาดเกลืองเปาะนี่แค่นี้แหละ พอพอในคลิปมันหรอ พอวิธีมันอ่ะ
ดูได้
อืม นี่ครับ เรียบร้อย นี่ แนวปกกล้อง
โอ้โห หมาแล้วครับ
ครับนี่ <laughs> ปักหมูครับผมนี่ เมนูบ้านๆง่ายๆครับ นี่โคตร แกละห้าบาทอ่ะ แกละห้าบาทอ่ะโคตรแบบคุ้มอ่ะ นี่เดี๋ยวผมทำการใส่รสดีครับเพื่อการหมักซี่โครงครับ นี่ ใส่มากใส่น้อยตามชอบครับเดี๋ยวผมจะใส่เมื่อพอละ ครับผงนัวครับโหใส่ละลายครับนี่ โอ้ นี่ครับต่อไปครับซีอิ๊วขาวครับ นี่ เรียบร้อยครับ อืม เอาแต่ให้เรามาก็เขือนี่มันก็ล้ำมานะ
อืม
อืมแต่ฮอนี่เออเรื่องเรื่องมากหน่อย อืม อันนี้ผมเกือบลืมครับอันนี้ต้องใส่น้ำปลาครับแล้วก็เอาจริงควรใส่เป็นน้ำตาลปี๊บแต่ว่าบ้านคุณก้องมีครับอืมก็เลยใส่ อันนี้แต่ครับ นี่มาใส่ใช้แตงกันได้ครับหรือเปล่านะ นี่ นี่ครับ ขอใช้น้ำตาลทรายแทนนะครับ น้ำตาลปี๊บไม่มีครับอืม โอเคพอครับนี่ วันเนอร์หวานหวานเกมๆอ่ะ <laughs> ต่อไปครับผงนัวครับนี่ นี่ครับตอนนี้คุณก้องทำการใส่น้ำปลาเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อต่อไปก่อค้าไก่อ๋อมาแตงเนาะ หั่นมาแตง ต้องเขย่าเนาะ อ๋อต้องต้องเขย่าก่อนครับ <laughs> นี่ครับนี่นี่ครับผมน้ำปลาร้าครับนี่ สูตรนี่เด็ดครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปครับขั้นตอนต่อไปครับทำการย่างซี่โครงแล้วครับนี่ คุณก้องนี่ คุณลาดย่างครับอืมผมย่างครับแต่คุณก้องนี่ตำครับนี่ สุดยอด
เปรี้ยวเค็มเผ็ด
เนี่ยเนาะความชอบแต่ละคนมันเหมือนกันครับนี่
อร่อยอร่อย
ใส่น้อยใส่น้อยตามชอบเลย
อืม
ดีนะบ้านฮีมีนี่พอดีมันข้าวส้มอ่ะ
เออ
ถ้ามีก็ไม่ยักผมต้องใส่
แม่
อืมพอละหรือว่าหรือว่าจะใส่แฮมแกนหนึ่งก็ได้แล้วแต่ นี่ครับทำการย่างนะครับนี่ วะมักมือมักได้หมูละหมูละสีนาทีถึงก็หมูละครับนี่ผมขอย่างนะครับ
ก็บ่ไหวแล้วครับ
อืม นี่ครับนี่ ใส่ลงไปแล้วครับ มีขาตั้งกล้องอะเนาะมันก็เลยสั่นหน่อยครับ เดี๋ยวข้างหน้านี่ผมข้างหน้านี่ผมผมจะสั่งซื้อละ นี่ จะสั่งซื้อแล้วคือเปิดซื้อหมูนะ <laughs> นี่ครับโอ้โหดูน้ำหมักครับอืม เรียบร้อยครับ อืม นี่ครับซี่โครงย่างตำแตงครับนี่เรียบร้อย ยิงกับตำแตงสุดยอด ไหนดูไฟสิอืมไฟกำลังดีครับ นี่เรียบร้อย นี่ส่วนซี่โครงเราก็ปิดแล้วครับนี่ เพื่อให้มันกลับด้านง่ายขึ้น จากนั้นก็รอให้รอจนกว่ามันจะสุกเลย ให้คุณก้องใส่กี่แกนครับ สาม อ๋อใส่สาม ต้องจำนวนหน่วยมาถูกเลย นี่ครับนี่ดูตำแตงสูตรบ้านเฮาครับนี่ นี่ครับ เอาจริงถ้าใครมีกุ้งแห้งก็ใส่ได้ครับนี่แต่พวกผมมีครับอืม ตอนนี้ก็ทำการใส่ น้ำหาเพิ่มหน่อยครับเพราะว่ามัน ยังไม่ค่อยเข้มข้นแต่ตอนนี้ใส่เพิ่มนะครับ โอเคน่าสุดยอดละ อืมไปเลย อืมจับหน่อยจับหน่อย โอเคผมซี่โครงนี่น่าจะเรียบร้อยแล้วครับนี่ ย่างมาเมินละ นี่ อืมเรียบร้อย ปาดดูสีครับดูสี นี่ เดี๋ยวค่อยหั่นดูถ้าหมดซุกแต่ก่อนเออก็ไปย่างใหม่ นี่ครับ ต่อไปเข้าตัวเออเข้าสู่การหั่นครับนี่ดูดูข้างในครับ นี่สุกพอดีครับนี่ ว่าเอารอบนี้มาค่อยเหนียวอ่ะเหมือนรอบที่เขาย่างหั่นอ่ะ บาร์บีคิวเขายังสีเหนียวไปหน่อยอันนี้ให้ว่าพอดีอ่ะ
นี่เดี๋ยวเราก็ซอยใหม่
เออ เออ
ว่าตอนนี้เราต้องอันนี้
อืมโอเค
ไว้ในถ้วยได้ละ กินข้าวน้ำกัน
อืม กินข้าวด้วยกันครับนี่อันนี้เหลือเหลือเหลือขั้นหนึ่งตีครับยังไม่ได้ซอยนี่ นี่คุณก้องเราชิมหนึ่งคำครับเดี๋ยว
ขอชิมก่อนเลยครับ
ทำการตั้งกล้องกินข้าวด้วยกันเกมเกินกันไปหรือว่าไง
อร่อยพอดีครับ
ได้เนาะ
โอ้โห
มาครับมาครับกินข้าวครับ นี่ ครับ อด อดใจไม่ได้ละ มาครับกินข้าวครับเดี๋ยว ผมสมัยเอากระติกไว้คนหน่อย อืม มาครับกินข้าวครับ อืมโอเคเรียบร้อย นี่ซี่โครงเราครับนี่ อืมพอดี พอดีครับสุดยอด
ครับผม
อืม
โอ้ ไม่เหนียวไม่เหนียว
มันเหนียวเนาะ ไอ้รอบแล้วเขาย่างบาร์บีคิวมันเหนียวอ่ะ
เหนียวอ่ะ
เขาหาเขาย่างมัน นี่กัดไป อืมมันเหนียว โอ้ยตำแตงนี่พอดีเลยเนี่ย
อืม
อืม เกินคาดครับ เกินคาด อืม ครับ อืม ครับตำแตงครับอืม
เฮ้ย ดี วันนี้ดีมาก
ดีมากดีมาก
อร่อยมาก
ให้เขาอ่านป่า แต่แตนที่มันเลี้ยงว่ะมันเป็นว่ะ
ครับ
อืม เนี่ยกินแต่น้ำจิ้มด้วยอืมนี่แหละ อืม ให้แปลงตำส้มมีปัญหาแล้ว
อืม
แต่ตำส้มไม่น่าใส่ปูดองไง แต่แฮมขึ้นมากเลย
อืม
อืมมากกว่ามึงเลย ดมมดก็ไว้นี่ครับ
ไม่เปิดจริง เอามือดึงได้อ่ะ
อืม สองโมงจนกัน
อืมผมก็ก็
เอาเหรอมั้ง นี่แต่ให้มันเหนียวมันเหนียว
อ่า
อืมหนุ่มเลย
อืม
นี่ครับเดี๋ยวสี่ตีนครับนี่ คิดสอนห้าแห่ เพราะวันแห่แล้ว น้ำร้อยถึงบางเติม เนี่ยอีกนึงโจกแห่
เออ
ถ้ามีโอกาสก็ อู้หวานเลยวะเออ มึงจับที่เราไปนอนที่สารกลางน้ำเราที่เขาโดนโดนโดนทัน โดนยุงรันกัน มึงคิดเขาไปไม่หรอก
อ๋อ
อืม
ผมมาเลย
อืมแฝงบ้านสูงๆแล้ว
เออ
อืม
แล้วคุณไปด้วยเหรอ
ล่าสุดฮะไปหมดเดือนแล้ว
ห่างๆมากกว่าครึ่งแล้วค่ะ
อืม ไปจริงไปไม่ได้วะ
หมดแล้ว
ไม่มีครับผมจับเลย แล้วไขนอ ใครชอบอย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพิ่มเติมครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ <laughs> สุดยอดครับ เหลือนิดหน่อยครับเดี๋ยวกินต่อละเดี๋ยวทำการจบรายการแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับนี่สวัสดีครับผม โคตรเด็ด